เยียวยารอบสองเตรียมเข้าครม.วันพรุ่งนี้ สิบสอง มกราคม จะมีข้อมูลอะไรบ้างที่จะเข้าครม.นะคะ วันนี้พี่เกดก็เอาข้อมูลนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีการประชุมครม.นะคะ หลายๆคนนะคะ รวมทั้งเกดเองนะคะ ก็ติดตามในเรื่องของการเยียวยานะคะ ว่ารอบสองเนี่ย ที่โควิดมาใหม่ในเดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะ จะได้รับการเยียวยาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตรงตามความต้องการของประชาชนหรือเปล่า เพื่อนๆนะคะ อยากให้เยียวยาอะไรนะคะ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะคะ มาแชร์ความคิดเห็นกันแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้อ่านด้วยกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะคะ ว่าเรื่องที่จะเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โดยวันนี้เนี่ยวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการเรียกประชุมเล็กๆก่อนนะคะ ก็เป็นข่าวจากหน้าเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ เอามาฝากกัน สิบเอ็ด มกรานะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อตอน เก้าโมงนะคะ มีการประชุมวงเล็กนะคะ คือประชุมย่อยนะคะ หารือถึงมาตรการเยียวยารอบสองนะคะ เพื่อลดผลกระทบจากโควิดนะคะ โดยมีนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ เป็นประธานการประชุมที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เรียกประชุมด่วนทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนาะ มาหารือนะคะ ที่ตึกไทยคู่ฟ้านะ หลังจากที่มีการประชุมนานหนึ่งชั่วโมงนะคะ นายสุพัฒนพงศ์นะคะเผยนะคะ
ได้เปิดเผย
หลังเข้าพบนายกรัฐมนตรีสั้นๆนะคะว่ามีการหารือถึงมาตรการชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดรอบนี้นะคะ
โควิด
ส่วนจะมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยารอบสองจำนวน สี่พัน บาทตามที่มีข่าวลือออกมาหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงนะคะ ต้องรอผลการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็จะมีการแถลงข่าวด้วยเนาะ เหมือนเดิมนะคะ มีการแถลงข่าวในวันที่ สิบสอง มกราคมหลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ โดยยืนยันว่ามาตรการใดๆก็แล้วแต่นะที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างรอบคอบนะคะ แล้วก็ได้มีโพสต์นะคะว่าช่วงเช้าได้มีการประชุมติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะ หารือการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งเรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆด้วยนะคะ นี่ก็เป็น Facebook Fanpage นะคะ ที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนี่ก็คือโพสต์นี้นะคะ เมื่อประมาณ ห้า ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็ประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ เนี่ยก็มีโพสต์สั้นๆมานะคะ ว่าเช้านี้มีการประชุมติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะ หารือมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมทั้งในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆด้วยครับ ก็เป็นแนวทางนะคะ เหมือนว่าเป็นสัญญาณแหละว่าเพราะว่าวันนี้ประชุมย่อยกันก่อนนะคะ และพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ครม.หลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วก็จะแถลงการนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ ตามที่พี่เกดนะคะได้ดูข้อมูลมานะคะ คือมีการเยียวยาแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน มาตรการเป็นอย่างไร เงื่อนไขเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้รอติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะกดติดตามกันไว้เลยนะคะ พี่เกดจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังแบบง่ายๆนะคะ เป็นภาษาเราที่ฟังเข้าใจง่ายละกัน อ่ะ สี่พัน จริงไหมนะคะ สี่พัน สองเดือนจ่ายจริงไหม โครงการคนละครึ่งต่อไปอีกไหม เป็น ห้าพัน จริงหรือเปล่า แจกเงินโควิดรอบสองจะทำยังไงเกษตรกรนะคะ เกษตรกรเนี่ยจะได้จริงหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้นะเป็นวันที่จะได้รู้ข้อมูลกันนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันด้วยเนาะ แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ